ท่องเที่ยวพาชมผู้ว่าพาปลูกเมื่อวันที่27กุมภาพันธ์2568ที่บ้านพันลามตำบนวิสิทธิ์อำเภอเมืองจังหวัดบึงการเวลา17.00นนายจุมพดวรรณชศิริผู้ว่าราชการจังหวัดบึงการพร้อมด้วยนางวีนาวรรณชศิริเหล่ากาชาติจังหวัดบึงการนายสมหวังอารีเอื้อรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงการหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดบึงการ ประกอบด้วยท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพัฒนาการจังหวัดพาณิชย์จังหวัดเกษตรและสาหากรณ์จังหวัดเดินทางลงพื้นที่เยี่ยมเยียนพบปักกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านพันลางปลูกผักปลอดสารพิษแปลงขั้นบันไดริมแม่น้าโขงการลงพื้นที่เยี่ยมชมในครั้งนี้ถือเป็นการสร้างขวัญกําลังใจและแสดงความชื่นชมกับพี่น้องประชาชนหมู่บ้านพันลามที่มีวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายพอเพียงใช้การเกษตรปลูกผักปลอดสารพิษดารงชีพเป็นการบูรณาการในพื้นที่ที่สอดคล้องและสอดรับ กับนโยบายของรัฐบาลกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเรื่องการดําเนินการส่งเสริมและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชุมชนโดยชุมชนพร้อมนี้ท่านผู้ว่าราชการได้รับฟังแลกเปลี่ยนแนวคิดวิธีการดําเนินการเกษตรปลูกผักปลอดสารพิษของพี่น้องประชาชนชาวบ้านทันลามและร่วมทดลองปลูกผักที่แปลงขั้นบันไดริมแม่น้ำขง เปของตัวเองนะครับมีภาษาพูดสำเนียงการแต่งกายตัวก็พักหนมากเป็นพรุหลุนของของบ้านํารำด้ยก็จะมีเจ้าพ่อพระเถาเลยครับเดิมบ้านพลรำนี้จะเป็นบ้านยิ้วพลัานะครับบ้านยิ้วขลัมคือการแต่งตั้งบ้านยิ้วพลัมทำไมถึงยิ้วคือจะมีต้นยิ้วนะครับเป็นญาติกันครับเป็นเกย์ญาติกันครับเป็นคนชวนไปครับทีนี้ คุณควรก็จะมีภาษาเขียนที่เป็นของตัวเองแล้วมีอย่างนี้อยู่มีควก็เป็นภาษาตัวทําทุกวันนี้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วนะไม่ได้ครับสองสามเอาตัวหนึ่งเอาสามสองหนึ่ง นเลยครทีนี้ผมขออนีาตเขียงหนึ่งนะครับอันนี้มันคือกระเทียมหรือหอมอเกระเียมครับกระเทียมมีหอมมันมีหอมตับกระเีหอมขาวอยู่ันน้โอโอมีมรับมีนี่นีอนะครับนอ่นีนี่นี่นี่น่นี่นนีนี่น่นี่มี่่นน่นี่่นีนน่น่น้มนี่้นนน่นน่ mời nào sẵn sàng mời nào sẵn sàng mời rất cảm ơn các video người <laughs> ให้ทำไงเลยปูบอกยันนะครับยันยันเนาะครับยันโอ้ยนี่มีกล้องเชียร์นี่แน่นค่ะยันโอ้ยปูยาเอ้ยลูกหลานปูเริ่บาดดินั่นนั่นนั่นคือดอดไม่ยาดิอันนี้สองอันสองจัดเล่นดูตั้งหนึ่งต้นค่ะมองกล้องนะครับดอดไม่ยาดินี่มองกล้องนะครับคือดอดไม่ยาดินี่เจ้าของก็รื้อหาดิฮะยายเจ้าของก็รื้อหาด้วยนี่ 你玩过嘞啊？那个。